อยู่
ฮักเมียซำใด
ฮักเท่าชีวิตพู้นแหล้ว
ฮักเท่าชีวิต
โดย
บ่ โธ่พี่น้องเอ้ยแม่นแท้บ่อ้ายนี่ว่าชุดชีวิตเด้อนี่ชุดเด้อทางนี้นะทางนี้เด้สาบาทเด้
สุดชีวิต
ชุดชีวิตโอ้ยพี่น้องเอ้ย คันว่าฮักแพงกันนี่โลเนาะเอ้า กอดให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันแน่เอาเนาะ โอ้ยใช้เสียงคือบ่มีนะ
บ่มีนะ
โอ้ยเอาไม้เสียงฮอดบ่มีนี่ เนาะเอาเด้อหนึ่งสอง สาม ว้าว ปาโดเนาะ เถียงน้อยคอยนางพี่น้องเอ้ย จุไผคอนคลุกคุกคั่วอยู่นี่เนาะฟ้าฝนกะสิตกเลยได้บะนี้เนาะ เอาพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาเจอกันกับบ่เสียงพี่น้องเนาะ เอากราบพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตเบิ่งเนาะครั้งแรกพี่น้องเอ้ยบ่เสียงกะ มาหาทางสาวเจี๊ยบ เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางน้องต้านี่แหละพี่น้องเนาะ สาวเจี๊ยบ ไผพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเคสเก่าเลยพี่น้องเด้อก่อนหน้าเนี่ยเนาะเพราะว่าเคสแบบนี้สีคล้ายๆกับสาวเจี๊ยบแต่ก่อนหน้าก็ ทีมงานสะพานบุญเฮาก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ห่างเหินนานเนี่ยเนาะที่อยู่บ้านโพนสว่าง เป็นเคสคนท้องปุ้งแบบนี้แหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นทางน้องต้าอยู่บ้านนาแพกพี่น้องเนาะ เอามาครั้งแรกครับพี่น้องเนาะมาอัปเดตถามไทยเบิ่งให้พี่ให้น้อง เดี๋ยวฮู้นำกันเนาะ FC ของทางบ่เสียงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็แน่นอนได้พี่น้องเนาะ ได้ยินว่า ได้รับข่าวใหญ่จาก ทางบ่บุญบ้านป่าเฮาเนาะป้าพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดเด้ นี่เนาะ แน่นอนได้พี่น้องเนาะต้องดีอกดีใจแน่นอนพี่น้องเนาะป้าสนอบ่เสียงก็บ่มีหยังเลยพี่น้องเนาะมีแต่ว่ามาอัปเดตเบิ่งแล้วก็พูดคุยมาแสดงความยินดีกับทางน้องต้าเพิ่นกับครอบครัวกับผัวเรานี่แหละพี่น้องเนาะอยู่เถียงไร่เถียงนา อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาแบบธรรมชาติพี่น้องเนาะกับผมบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่เนาะผ้าฝนก็สิเริ่มปล่อยปลาย ตกลงมาได้บาดนี้เนาะ เนาะตัดกล้องมา อยู่ย้ายมาแต่จากมือแล้วเด้อันนี้เนาะ ผักกระจาด อยู่น้ำกันสองคนบ่หรือว่ายังไงเนาะ แบ่งกันทำหน้าที่ได้นี่เนาะ ทางนั้นอาจจะเลี้ยงพื้นเนาะน่าจะเป็นทางสามีแล้วพี่น้องเอ้ย ภรรยานี่น่าจะแม่นผู้นี้แหละเนาะ เนี่ยคอยย่างเลยบ่เชียงก็มาครั้งแรกครับ ป้าโธ่แม่นบ่เนาะนี่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อสาวเจี๊ยบ <laughs> แม่นบ่ เจ้าซื้อสาวเจี๊ยบบ่ อ่ะขออนุญาตในเด้อนี่ไม้ให้แน่เนาะ <laughs> โอ้ยตกใจเลยนี่เนาะ
โดย
บ่แม่นนะว่าสาวเจี๊ยบเนาะ
บ่
ซื้อแนวใดเนาะ
ชื่อต้า
ต้าเนาะ
โดย
ปัจจุบันนี้อายุ
23
23 ปีเนาะเอาเนี่ยพี่น้องเป็นน้องบ่เสียงเนาะ
โดย
อันนั้นทางผัวทางนั้นเนาะ
โดย
บ่แม่นหรอกคือบ่เสียงเอิ้นสาวเจี๊ยบก็เพราะว่า ก็น่าหลายปีผ่านมาเด้เนาะตั้งแต่พุ่นแหละ ก็สิเป็นเคสแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยคนนั้นชื่อเจี๊ยบแต่ว่าเพิ่นอยู่คนเมือง จำพรเนาะคนหน้าเนี่ยคล้ายๆกันแบบนี้
โดย
แต่ เป็นแบบว่าง่ายมากระตูบเป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่านี่เป็นเฮือนเนาะ เป็นเฮือนหรือว่าเถียงไร่เถียงนา เนาะ ง่ายมาแต่จักมือแล้ว
ก็2 ทิศ3 ทิศล่ะ
2-3 ทิศอะบ่
โดย
อ๋อ เถียงไร่เถียงนานี่เฮ็ดพากันเฮ็ดเองเลยบ่
แม่นเฮ็ดเอง
เฮ็ดผัวกับเมียนี่บ่
ทางผัวเพิ่นได้มาช่วย
ญาติทั้งผัว
แม่นญาติทางผัวมาช่วยมา
จั บบายซอยกันเนาะ
แม่น
คักแล้วเสร็จเนาะพอได้สนได้เซาก่อนเนาะ
โดย
อันนี้ก็แม่นต่อเกยออกมา
โดย
เป็นเสียพี่น้องเอ้ย พอได้นั่งเนาะกันสิเว้ากัน ป้าทูเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอ้าวทางนี้เด้อสบายดีเด้อ
โดย
อ้าวเนาะเอาพื้นมาแล้วเริ่มจุเริ่มค่ำมืดได้เนาะ
โดย
นอนอยู่นี่แหละเนาะ เอาเนาะเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยจักเดือนจักนั่นแล้วนี่นะ
8 เดือนแล้ว
8 เดือน
โดย
เดือนนี้โอ้ใกล้เลยเด้เนาะเดือนหน้ามันบ่คลอด
แม่น เดือนคองแล้วบัดนี้
เดือนคองเนาะ
โดย
ถือว่าท้องนี่ก็โอ้ใหญ่เด้เนาะ
โดย
เนาะอ่ะเป็นลูกสาวหรือลูกชายนี่นะ
ลูกชาย
ลูกชาย
โดย
โอ้อันไปกวดได้โกมาเรียบร้อยแล้วบ่
โดย
มีใบแพทย์ใบหยังตรวจเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ลูกคนแรกบ่นี่นะ
แม่น
โอ้ผัวเด้
<laughs> ผัวคนแรกลูกคนแรกโดย
ผัวคนแรกบ่ บ่หยอกซื่อๆ อ้าวเนาะ โดย ถือว่าเอ้าคนแรกเบิดเลยเนาะ
โดย
ผูกคอต่อแขนเรียบร้อยแล้วบ่
แม่น
โอ้เอาอยู่นำกันได้จักปีแล้วจ้ะ
2-3 ปีปีนี้แหละ
2-3 ปีแล้ว
แม่น3 ปีปีนี้แหละ
แต่ว่าหาเพิ่งจะเอาลูกเนาะ
แม่น
โอ้ โดย อ้าวเนาะเฮ็ดจังได๋สบายนี่พี่น้องเอ้ยอันเคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่บ่
ก็ แต่ก่อนก็เคยอยู่
ช่วงหลายนี่เฮ็ดงานอยู่ไสจ้ะ
อยู่สวรรค์
อยู่แถวสวรรค์เขตเนาะนี่บ่
โดย
อ๋อเฮ็ดนำกันเบิดครอบครัวนี่บ่
บ่แต่ช่วงยังบ่ทันได้เอากันผู้ใด
อ๋อง่ายค่ะยังเป็นผู้สาวอยู่
โดย
อ๋อ
เอากันแล้วแล้วก็ไปตัดอ้อย
ตัดอ้อย
โดย
โอ้ โดยเอาเนี่ยก็ตัดอ้อยบัดนี้เนาะ
โดย
อยู่นำกัน3 ปีอยู่บ้าน เนาะและอันตอนนั้น
แม่น
<coughs> อยู่นำพ่อนำแม่แม่นบ่
แม่น
บัดนี้น่ะโยกย้ายมา สร้างรักปักตาลบ่
ก็แบบเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วก็ ออกมา
ครอบครัวอยู่นำพ่อนำแม่นำกันจักคน รวมเบิด
รวมเบิดน่ะ12 คน
12 คน
เสียแล้วผู้หนึ่ง
เสียผู้หนึ่ง <coughs> ตอนนี้
โดย
โอ้ ป้าถือว่าพ่อน่าจังนั่นซะเนาะ โยกย้ายออกมาพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย เพิ่นให้ออกมาก่อนบ่หรือว่าเพิ่นให้หรือว่าเพิ่นเป็นแบบนี้นะ
เพิ่นให้
เพิ่นให้
โดย เพิ่นให้เพิ่นบ่ให้อยู่ เพิ่นให้หนี
โอ้ยสร้างว่าแท้นี่เลย มาอยู่นี่ก่อน
โดย ก็เลยมาขอดินเขาเจ้าอยู่
ดินอันนี้บ่ได้แม่นดินของทุนเจ้าบ่
บ่
ดินภายนอก
ดินญาติพี่น้องในบ้านนี่แหละพี่น้องห่างๆแบบเขานับถือเป็นเอื้อยเป็นน้องนะ
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นให้มาปลูกอยู่นี้เนาะ
แม่น
ได้อันน่ะเพิ่น คือว่าแล้วเพิ่นให้อยู่ไปก่อนเนาะสามเฮาหาได้แม่นบ่
โดย แม่น
สามได้สามมีเนาะคันสิเว้ากะ
โดย
โดย โอ้เนาะ ทางนั้นขุดหยังเด้เนาะทางนั้น เสริมบ่
แม่นสิใช้หลักทางกลางเด้
เสริมรักทางกลางเนาะ
ค้ำกลาง โดย
มีหรือบ่รักใส่
ไม่
โดยอ้าวเนาะก็ถือว่าโอ้อายุ23เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยย้ายออกมาก่อนมาอยู่นี่เนาะ เอาไปนั่งพูดก่อนนะสาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อยู่ได้ก็บ่นี่ปานใดเด้เนาะ คนน้อยนี่ลิ้นดีอยู่บ่
โดย
แข็งแรงดีอยู่เนาะ
โดย
โอ้ เอานี่เบิ่งทางนี้ก่อนซะเนาะ ถือว่าขุด ค้ำไว้เนาะ
แม่น
ใช้อันเสาค้ำได้เสาได้ดอกบ่ เดี๋ยวไปตัดอีกเทื่อนึงบ่
บ่เอาไม้วิกใส่ก็ได้เด้
นี่แน่น กันไว้เนาะอ๋อใช้แบบนี้บ่
แม่น
โอ้ดีได้นี่เนาะ
ค้ำไว้แบบนี้
ค้ำบ่ได้ตอกตะปูบ่ โอ้
เพิ่นไปต่อ
ตอกตะปูใช้รถเนาะ
โดย
จังแน่นครับ เผื่อลมเผื่อหยังมาได้นี่เนาะอยู่ ถือว่าอยู่นอกอยู่ได้นี่ก็เนาะนอกจากหมู่บ้านอยู่ได้
โดย
กกไม้กกตอกอันนี้ได้พี่น้อง มีแน่บ่มีแน่ เนาะ ขุดขุมไว้ก่อนเนาะ เอาสนอบ่เสียงก็มาครั้งแรกเด้อเนาะ
โดย
พอดีมา สิขึ้นไปพุ่นแหละเยี่ยมพยายามทางน้องเบิ้นนำได้เข้ามาเนี่ยเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกัน เนาะ เอาก็ถือว่าเป็นอีกเคสหนึ่งกำลัง ให้ความสนใจทั้งพี่น้องเลยเนาะ พี่น้อง FC เพิ่นแนมได้ชมได้ว่าหลายช่องเลยพี่น้องเอ้ยสิเว้ากันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ป้าล่าสุดนี่คือว่าเป็นนี่ได โชคใหญ่ล้นทับบ่
โดย
<laughs> โอ้เนาะใช้มานั่งพี่ก่อนอยู่หาทางกันสามีเนาะ ถามกันอีกก่อน วางมืออันนั่นก่อนเนาะ เอาตัวนี้ก่อนดูได้เนาะ บ่เรื่องแนวดีแนวงามก่อนได้
โดย
ว้าคือว่าบุญเพิ่นมายังกินนี่นะ
เพิ่นมา <laughs> แจ้งเรื่องเงินนั่นแหละ
แจ้งเรื่องเงิน
โดย
เอาสร้างว่าแท้นี่เนาะ เงินแบบใดเนาะเงิน
เงิน รวบรวมซื้อที่นี่เด้
รวบรวมซื้อที่
โดย
โอ้คักแล้วนี่ อ๋อ โดยอ้าวสาดีใจน้ำเด้อเนาะ
โดย
โดย เอาหลักๆคือกับความฝันในตอนนี้ในครอบในครัวนั่นคือ อยากได้อย่างแท้นะตอนนี้
อยากได้ที่อยู่นี่แหละ
อยากได้ที่อยู่นี่แหละเนาะ
โดย
อ๋อ โดยอันยับเข้ามาใกล้ๆกันอยู่ฮะ ยับเข้ามาใกล้ๆกันอยู่เนาะหักแพงกัน
โดย
โดย แต่ว่ายอดรวมนี่ยังบ่ทันฮู้เนาะว่าเท่าไหร่เนาะ
โดย
โดยอ้าวซะเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย หลักๆเลยก็ที่ส้นที่เสานี่แหละเนาะ
โดย
พอได้อัน พักพิงหรือว่าลูกเต้าเพื่ออนาคตใหญ่มา เนาะ โดยอันผู้ทั้งผัวนี่ก็เป็นคนบ้านเดียวกันนี่บ่
โดย
เอาเนาะฮักแพงกันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเด้นี่เนาะ
โดย
เนาะเป็นนี่ได้จะได้ยินข่าวดีแบบนี้
ก็ดีใจ
บ่แม่นยังฝันอยู่บ่จักหรอกนี่บ่
<laughs>
<laughs> เออ
ดีใจแน่แล้วบัด
โดย
ได้ยินคำนี้แล้วชื่นใจแน่
โดย เอาคือว่าใน อันก่อนหน้าก็เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่มันอยากมีที่ดินของเป็นของตัวเองเนาะ
โดย
ลูกก็สิเริ่มคลอดได้เด้นี่พี่น้องเอ้ย ที่ชนที่เช่านี่ก็อีกแนวนึงเนาะบาดนี่
โดย
ยากอยู่เด้ เอาถือว่ารอบรวมเนาะตอนนี้พี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่ายอดรวมนี่สิได้เท่าใดจากกะที่นี่บ่ฮู้ว่าสิ
โดย
ราคาเท่าใดเนาะ
โดย
โดย ถือว่า เป็นข่าวดีในครอบในครัวเรื่องที่ เป็นนี่ได้อ้ายดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่แต่อุก
ป้า
เรื่องลูกนี่แหละ
ฮะ
อุกใจเรื่องลูกนี่แหละ
เอาเป็นนี่ได้นะ
ยันมันบ่สมบูรณ์ยัน มันหลายอย่างกระทบเดียวมัน อีกอย่างหนึ่งก็ เคยปาดคนบาดลูกแน่
อ๋อเอาแต่ก่อนนี่เคยบ่
โดย
อ๋อเคยปาดอันน่ะมดลูก แม่นบ่หรือว่าอิหยังก็
ปาดก่อนบ่าวลูก
เป่ามุมลูก
โดย
อ๋อบ่เป็นหยังดอกมั้งเพราะว่าลูกก็แข็งแรงดิ้นดีอยู่เนาะ แข็งแรงดีอยู่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็ บางภาวนาหั่นแหละเนาะเฮ็ดจังได๋ซะ
อืม
โดย เอาบัดนี้ก็ถือว่า ดีใจแน่ทั้ง คือนี่ห่วงนึงนำเนาะ
โดย
โดย
เอาบ่เป็นหยังดอกเนาะเฮามีแต่ว่าเป็นพ่อกับแม่ อิหยังก็แล้วแต่ ให้กำลังใจตัวเองเด้อในครอบในครัวบ่ต้องคิดหยังหลาย
โดย
เพราะว่าสิ่งที่เจ้าคิด มันอาจจะบ่เป็นคือคิดแม่นบ่ล่ะ
โดย
อันนี้เฮาแค่ความคิดเด้ถ้าเป็นมาพุ่นแหละเฮาจังว่ากัน นี่เฮาคิดไปหลายมันก็ปวดสมองมีหยังช่วยเฮาได้หรอก มีแต่ว่าเฮา อยู่ในสถานการณ์ในตอนนี้รับให้ดีที่สุดเนาะ
โดย
หนึ่งมาก็ในครอบในครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย หักแพงแบ่งปันกันสามัคคีเบิ่งแย่งกันและ ลูกก็สิออกมาเลย ใครดอกได้รับข่าวดีอยู่ดอกเนาะเชื่อใจดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งอยู่ดอกเด้อ
โดย
โดยอยู่กันมา3 ปีแล้วเนาะเคยให้เคยเครียดกันอยู่บ่โทษเด้อ
ก็เคยอยู่
เคยอยู่บ่ มีแบบความรุนแรงแบบว่านี่อยู่บ่
ก็บ่เคย
แบบ
รุนแรง
ฮ้ายกันนะปากกับปากนี่แหละ
ปากต่อปาก
โดย
ธรรมชาติใช่เนาะ
ปากเทียงเดียวธรรมชาติ
เคยให้เครียดกันบ่แบบ เฮ้ยไปลุกดึงเข้าแม่ นี่สิมีบ่
บ่เคย
<laughs> เอาเนาะจังเทื่อนี่ สมมุติได้คือบ่เสียงนี่สิ แต่ก่อนนี่ดีรอได้พี่น้องสิมักเป็นคนหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำเมียสิมักเมียก็สิมักใช้แล้วบัดนี้
โดย แต่ว่านี้บ่ลุก
เฮ้ยดึงเข้าหนึ่งน้ำนี่ก็เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยนี่ก็โอ้ยจักหน่อยก่อน โอ้ยคือยากแท้หนึ่งเข้าซื่อๆนี่นะประมาณนี้นะ
โดย
ส่วนหลายเฮ็ดอยู่ในกินนี่ทางผัวบ่คือทางเมียเน้น
ส่วนหลายก็ผัวเฮ็ด
ผัวบ่
โดย
โอ้พ่อครัวได้นี่เนาะ
โดย
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะ
เขาก็สู้หนึ่งบ่ได้ครับมีแต่เพิ่น
เพิ่นเฮ็ดกิน
อยู่ให้กินมีแต่
ทางผัวน่ะเฮ็ดแนวกินเนาะ
แม่น
ทางเมียนั่น
นึ่งแต่ข้าว
หนึ่งข้าว
โดย
โอ้ เอาซอยกันคนละอย่างคนละแนวเนาะ ให้แต่ทางเดียวเฮ็ดนี่ก็บ่ไหวคือกันได้เนาะ <laughs> บัดให้แล้วบ่ไหวเครียดในกันอีกเนาะ
โดย
เฮาต้องเบิ่งว่าโอ้ย ข่อยนี่เฮ็ดนี่อย่างหนึงเบิดมื้อนี่เจ้าก็ซอยข่อยแหน่ จังซี่ได้เนาะจึงอยู่นำกันได้ อันทางผัวนี่อายุเท่าไรสะลืมเด้อ
ประมาณ23 24นี่ข้อยก็บ่จื้ออายุตัวเองครับ
บ่จื่ออายุเจ้าของ
ฮะ จำอายุบ่ได้
โดย
จักปีแท้ดอก
รุ่นเดียวกันบ่ซะเอาง่ายๆซะ
ก็ <laughs> รุ่นเดียวนี่แหละเบิ่ง
เดียวแต่ก่อนก็
รุ่นเดียวบ่
เคยเข้าโรงเรียนนำกัน
โอ้
แต่ก่อน
เข้าเรียนนำกันอยู่เนาะ เอ้าก็สิรุ่นราวคราวเดียวกันเนาะ
แม่น
เลย เอาก็ถือว่า พบพาหักแพงกันเป็นคนบ้านเดียวกัน
โดย
แต่สมัยเรียนเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเนาะ ไปทางอื่นทางไกลผัดสิได้ลูกได้เมียเป็นคนบ้านตัวเองบางคนก็เนาะ <laughs> ไปดูที่ตัวแลนเนาะเพิ่นห้องเพิ่นว่านะ <laughs> สุดท้ายก็มาจบอยู่นี้ <laughs> เอาเพิ่นแหละเนาะเว้าหัวเว้าหยอกไรพี่น้องเอ้ยคนน้อยจังสิอารมณ์ดีเนาะ
โดย โดย
<laughs> เพิ่นว่าเครียดนี่เพิ่นก็เครียดนำอยู่เด้ ตามที่ ได้ความรู้มาเพิ่นบอกจังซี่นะ
โดย
ถ้าเฮาเครียดนี่ก็คนน้อยในลูกนี่ก็เครียดคือกันในบาดบัดเพิ่นออก
เครียดนำกันหมดก็บ่เป็นตาแน่เนาะ
บัดเพิ่นออกมาบัดโย
แม่เครียดลูกก็เครียดเดียว
บ่แล้วว่าไปให้ลูกว่าเป็นหยังคือเครียดเก่งแท้ เป็นน้ำเจ้าเอง
เออ พาเครียดติ
เออ <laughs> เนาะ เอาซะเนาะ ร้อยคำลงแดงเนาะหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำอยู่นี่เนาะ
โดย
โดย
มีไฟมีพื้นเรียบร้อยแล้วบ่
มี
นี่แหละเนาะนี่ก็ค่อยต่อเติมไป มีไฟสะดอกโซลาร์เซลล์เบิ่งซองมาก่อนเด้อเนาะ
โดย
โอ้ เอาเนาะ ใครดอกสมัยนี้พี่น้องเอ้ยคือว่า ทางทีมงานสะพานบุญกับเขามาเรื่อยๆมาแจ้งข่าวดีอยู่เนาะ ยินดีนำ เด้อเอาบ่เสียงกับบ่มีหยังเด้อเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินไว้ให้ใช้ปัจจัยอยู่จำนวนหนึงพี่น้องเนาะ
โดย
โดย หักแพงกันอยู่บ่จ๊ะ
โดย
ฮะ
ฮักแพงอยู่
หักเมียซำใด
ฮักเท่าชีวิตพู้นแหล้ว
หักเท่าชีวิต
โดย
บ่ โธ่พี่น้องเอ้ยแม่นแท้บ่อ้าย
แม่น
สุดๆเลยเนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวได้ช็อตนำกันจ้ะพี่น้องหันมาทางนี้ก่อนสาทางนี้เด้
ก็คือกัน
คือกันเนาะ
โดย
ซำใดคือกัน
แบบ ยามทุกข์ได้ยากก็บ่ได้ปะกันนะบ่ได้ปะบ่ได้ถิ้มกัน ก็สู้ไปนำกัน
มีหยังก็หักแพงแบ่งปันกันเนาะในอยู่ในกิน
โดย
ตัวนี้แหละสำคัญเนาะ เฮาสิทุกข์สิยากซำใดก็ เวลาเฮามีอยู่มีกินเฮาก็เบิ่งแยงกันบ่ปะบ่ทิ่มกันเนาะ
โดย
โอ้โดย หักแพง ซำเราบอกอยู่บ่เจ้ากะ
โดย
เท่าไหร่น่ะ <laughs> ทางนี้ว่าชุดชีวิตเด้อนี่ชุดเด้อทางนี้นะทางนี้เด้สาบาทเด้
สุดชีวิต
ชุดชีวิตโอ้ยพี่น้องเอ้ย คันว่าหักแพงกันนี่โลเนาะเอ้า กอดให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันแน่ ให้ FC ในห้องเบิ่งน้ำกันแน่เนาะ เดี๋ยวเอ้าทั้งผัวนี่ก็ได้กอดให้เมียให้กำลังใจกับลูกน้อยอยู่ในท้อง
เว้าก็ได้
เนาะเอ้าเนาะไผก็ได้เอ้า
เขินหมดแล้วเนาะ เขินหมดแล้ว
เขินบ่
โดย
โอ้ยบ่เขินเอาเดี๋ยวบ่เสียงรับตาก็ได้บ่เบิ่งก็ได้เอา <laughs> เอาถือว่าเป็นอันน่ะให้ความฮักเด้บ่ต้องเขินก็ได้ เวลาเฮานอนกับเฮาบ่เห็นเขินใช่
แล้วสองคนเนาะ
<laughs> เอาสองคนบ่
โดย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกอดฮักแพงกันคล้ายๆคิดนะว่าเฮา เข้าพักผ่อนซะเนาะ เข้าพักผ่อนฮักแพงกันนั่นแหละ โดย เอาทางนี้ก็ได้เด้อเสยเด้อดูว่าทางผัวเนาะเอาไปสิแบ่งปันให้ถือว่าเอาเดี๋ยวบ่เชียง มอบรางวัลให้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ โอ้ยใช้เฉียงคือบ่มีนะ
บ่มีนะหอมแก้ม
<laughs> โอ้ยเอาไม้เฉียงฮอดบ่มีนี่ <laughs> ทางนี้เด้อย่าไปยอมทางนี้เอากำลังใจให้กัน เดี๋ยวฟ้าฝนตกมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำมืดเด้อเนาะเอาหักแพงแปงปันกันเด้อเนาะ โดยหอมแก้มด้วยนะอย่าไปยอมนะ เนาะเอาเด้อหนึ่งสอง สาม ว้าวอันนี้แหละเนาะอันนี้บ่แซงบ่ได้บังคับ แค่ว่าอยากให้ทั้งครอบทั้งครัวมีจิตใจที่ผูกพันหักแพงกันให้อยู่กันในยาวนานมีน้อยกินน้อยมีหลายกินหลายหักแพงกันเด้อ
โดย
เชื่อว่า มื้อนี้เฮาอาจจะอยู่ในที่ว่า ยังบ่เพียงพร้อมแต่ว่ามื้อหน้าเฮาอาจจะได้ดี ให้จำคำไว้เนาะ หยังก็แล้วแต่ให้สู้แล้วก็ยึดมั่นในตัวตนเฮาในครอบในครัวมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน เนาะ มันทำความดีขยัน เฮ็ดจังไดก็ได้บ่ให้คนนินทาหรือบ่ให้คนหักเพิ่นแพงเด้อ
โดย
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็น ภาพที่หักแพงกัน เนาะ โดยเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาซะเนาะบ่เชียงมีรางวัลให้เด้อเนาะ
โดย
แต่อันเอาไว้ ซื้อนมเนาะเพราะว่าบ่เชียงก็มาบ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่สิเอาเงินมอบไว้ให้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
โดย
ต่างๆในอยากหยังก็พากันซื้อเอาช่วงนี้เนาะ
โดย
โดยเอาเนาะเป็นเงิน200,000 กีบเนาะอันนี้มอบให้ทาง
โดยขอบใจเด้อบ่าวเสียง
สาวเจี๊ยบเนาะ <laughs> น้องต้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาอันนี้ทาง บ่าวหยังเนาะทางนี้
นุ่ม
ฮะ
บ่าวนุ่ม
บ่าวนุ่ม
โดย
นุ่มนวลบ่
นุ่มนวล
ว้าวโธ่เอาซะเนาะ ให้กำลังใจเด้อเอานี่แหละเด้อ
โดย
โดยเอาอันนี้ก็บ่แม่นเป็นเงินของทางบ่เสียงบ่เสียงเป็นสะพานบุญให้ทางแม่เพิ่นช่วยเหลือเบื้องต้นเด้อ
โดย
เป็นเงินของทางแม่ตู้อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเพิ่น โดยเอาจังไดก็มีแต่อยากให้ทาง น้องต้าเนาะพร้อมด้วยครอบครัวนบมือฝากขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเนาะเพิ่นได้รับไปชมอยู่ ต่างประเทศเพิ่นเนาะอ่ะอวยพรอวยชัยให้เพิ่นแหน่เด
โดย ก็ฝากขอบ้บุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าอยู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อสาธุ
อเนาะ โดย เอาหักแพงกันเด้อเนาะ
โดย
โดยมีหยังก็ขอเว้าขอจากันเนาะ
โดย
เอาเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เสียงลาก่อนมื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวมาหา
โดย
เนาะเอาสบายดีเด้
โดยสบายดีเด้อ
อเอาสู้ๆเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ยเห็นตัวจริงเนาะมื้อนี้ก็รอบมื้อครั้งแรกบ่เสียงก็ เอาเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นพื้นเป็นดัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ เอาเนาะถือว่าอยู่ห่ม กกม่วงเนาะนี่กกม่วงซอ แต่ว่ามีแต่กกเนาะหมากบ่มี โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมากไปใส่เบิดเด้เนี่ยสงสัย แคลเซียมบ่มีนี่เนาะโคลลาเจนบ่มีต้นนี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่มีหมาก เอาเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยรูปร่างสถานที่ห่างจากหมู่บ้านประมาณกิโลปลายเนาะหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเซา ตรงนั้นกับหม่องทางเข้ามาพี่น้องทางยางพุ่นแหละ นี่ก็หันมาทางนี้เป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนมานี่ นี่แหละ เริ่มมืดแล้วพี่น้องทั้งดีใจน้ำทั้ง อุกใจน้ำอุกใจก็คือเรื่องทั้งลูกหรือว่าคนน้อยนี่แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าหนึ่งมาสำคัญก็คือเฮาที่เข้ามาอัปเดตมาสัมภาษณ์เพิ่นก็มีแต่ว่า ให้กำลังใจ เนาะให้กำลังใจอย่างเดียว ในตอนนี้นะพี่น้องบ่ให้เพิ่นคิดหลายเนาะ เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เชียงลาพี่ด้าน้อง FC กันไปเบิดสุขุสุคนก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเดินทางก่อนนะบัดนี้พี่น้องเนาะไกลเติบพี่น้องเนาะจากบ้านมากะ60-70 กิโลพี่น้องเนาะ โดยเอาจังใดก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจดีเด้อแม่ตู้ประตูเนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นได้พี่น้องเป็นอีกปัจจัยหนึงที่ทางแม่เพิ่นมอบหมายหรือว่าเอาเงินไว้เนาะช่วยเหลือเบื้องต้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็พร้อมด้วย FC พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางบ่เสียงตลอดมาเด้อเนาะจังใดก็ขอให้ อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานการค้าการขายต่างๆเนาะ ก็ขอให้รุ่งให้เรือง ตลอดปีตลอดไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี